ขึ้นมาทำไมครับคนจะทำงานนะเนี่ยฮะ เอาโอ้ยขี้อ้อนจังเลย ไม่ขี้อ้อนอย่างนี้คนจะทำงานนะเนี่ย ขึ้นมาทำไมครับไปแล้วจะทำงานครับผม โอ้ยให้เกาคาง เนี่ยคนจะทำงานนะเนี่ยคนจะทำงานนะเนี่ย จะให้เกาคางได้ไงเนี่ยฮะ คนจะทำงานนะเนี่ย คนจะทำงานนะเนี่ย พูดแล้วมามองอีกเนี่ย ฮะทำไมต้องมองหน่อย ทำไมต้องมองด้วย ไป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  จะทำงานแล้ว เร็วจะทำงานแล้วไป โอ้ยน้องแมวเอ้ยคนจะทำงานจะได้ แล้วจะได้การได้งานไหมเนี่ย จะได้การได้งานไหมเนี่ยจะขึ้นมานอนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยฮะ ฮะ เอา ไปไปลงไปไปเร็ว ไปเร็ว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  น้องแมวขี้อ้อน ไข่ดาวขี้อ้อนไปเร็วไปเร็วไปนอนไป ไปหลับไปนอนไปไปไป นี่ได้เวลานอนแล้วเนี่ยเลยเวลานอนแล้วนะเนี่ยฮะ ไปเร็ว ไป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  ไปนอนไป ไม่ใช่นอนอยู่ที่นี่นะจะทำงานนะเนี่ย ไปไปนอนที่ตัวเองไป ไปนอนห้องไปเร็ว ไปนอนห้องไปไป ไปนอนห้องไป จะหลับแล้วเนี่ย จะหลับแล้วนะเนี่ย รู้นะว่าจะหลับอ่ะ ฮะ รู้นะว่าจะหลับไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ลุกลุกลุกไปนอนไป เดี๋ยวเพื่อนก็มาอีก เดี๋ยวเพื่อนก็มาอีกนะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาอีกนะเนี่ย ไปแล้วไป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  มาแล้ว เอา โอ้ยจะมุดไปทำไมในมือคนเนี่ยฮะ ไปไปไปนอนไปไปนอนไปไปนอนไป เร็วจะทำงานนะไปไปนอนไป ไปนอนไป เอาจะขึ้นมาทำไมอีก ขึ้นมาทำไมอีก ขึ้นมาทำไมอีก โอ้ยกระโปยกระกายซะไปนอนไปที่เหตุงานนี่ น่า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  จะเล็บออกมาทำไมเนี่ยฮะจะเล็บออกมาทำไมฮะ จะเล็บออกมาทำไม ไป เร็ว ไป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 เอาไปพุ่นอีกเอา แล้วนอนอยู่หันละ มา เอ้าจะมาทำไมฮะ ไปแล้วไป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  ไปเร็ว เอ๊ะควรจะทำการทำงานนะเนี่ย ควรจะทำการทำงานนะเนี่ยไปขึ้นไปไป ขึ้นเร็ว เร็วขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมาเร็ว เอา ขึ้นก็ขึ้นอ่ะขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น ขึ้นก็ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นเอาไปขึ้น ขึ้นเอ๊บโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ห้ามขูดหน้าโต๊ะนะขึ้นไปแล้วห้ามขูดหน้าโต๊ะนะ ขูดหน้าโต๊ะไม่ได้นะ ห้ามลับเล็บนะ รู้ไหม ไป แล้วก็ไปนอนไป นั่นนอนบนนั้นก็ได้นอนนั่นแหละนอนนั่นแหละนอนหลับนอนหลับเลย นอนหลับเลยนอนหลับเลยนอนหลับเลย นอนหลับเลยนะ นอนหลับไปเลยเดี๋ยวจะทำงานนะ รู้ไหม จะทำงาน นอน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  นอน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  นอนนอนลูบหัวให้อ่ะ หลับอ่ะ หลับอ่ะ นอนแล้วนอนแล้วหลับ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 แล้ว หลับแล้วนะหลับแล้วนะ โอ้ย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  ไม่หลับ ไม่หลับเลยนะเนี่ยฮะ ทำงานแล้วนะ ทำงานแล้วทำงานแล้ว นอนเลยนอนเลยนอนเลย